คือดอกบ่ได้เอามาให้แนวอื่นได้อันนี้นะ
สุขสบายดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเมา
มินก็หากะลูกได้มินสบายดีป่ะลูกแม่ลูกเอาออกีนะแม่แขนเสือนะ
สบายด สบายดีทุกคน
สบายนะแม่ลูก
น้องหนึ่ง
ไข่อันนี้นั่งสบายเลยนะสบายดีแม่ลูก
น้องแมน สบายดี
เออ
เล่นแต่เช้าๆบ่ได้นะ
หูเนาะใหญ่มาก
เล่นแต่ตื่นมา
เออ
โหน
นุ่งเสื้อให้มาทางหน้าทางหลัง
ทั้งหน้าทั้งหลัง คนมาคนสั่น
เอาสบายดีพี่น้องเอาอัน มาอื้อกับ มาถั่วมาให้ป้าเมากินพี่น้องมันอยากเบิดแล้วแหละเออเอามาฝากเพิ่น
เอาของฝากมาให้ ขอบมกขอบใจละลายป่ะ
ใจละลายคือกัน
มักอื้อก็งามแต่แต่
มีเครือเดียวนะมีสิบหน่วยเน่าสองย่างแปดื
อ ม
มีเครือเดียวนั่นเครือนั้นหมากกมันน่ะปิดแล้วพอดีได้แปดโล หน่วยเดียว
หมากหนึ่งนะ ที่มาโพดแทะหน่อยเนี่ย
ยายอุ่นว่าเอามาใหายเด้อเสียว่าใหายอันซ้ำตังนั่นแหละเวิ้งซ้ำตังนั่นแหละพออย่าเล่น
ป้า
พออย่าเล่นย่อจนบ่อยากขึ้นเขาว่าว่ามากปากเป็นบอกว่าแพงจะไปถ่ายหูไปเบิ่ง
เออมันใหญ่แห้ง
ใหญ่ยาย ใหญ่แห้ง
น้องฮาน น้องฮานลงมาแม่จะขึ้นแต่เช้า
อันนี้ก็ไข่ มินก็ไข่มอดก็ไข่พ่อใหญ่ก็ไข่
อากาศเปลี่ยน
พ่อใหญ่เพิ่นก็ไข่ว่านจะไปลงเห็นงาน
อืม อากาศเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นแหละ
ไข่เฮาก็ยังเจ็บหัวอยู่ห่างแต่ว่าบ่ยอมนอนบ่ยอมนะมันกินยาละไปเรื่อยๆจะว่ากินยาละไปเรื่อยๆปวดหัวอยู่คันนอนแล้วสิจม
ถ้านอนละจมบ่
นอนแล้วจมนี่แต่กินยาแล้วไปกินยาแล้วไปย่างเลยเลยไปเลยเลยบ่มีจุดบ่มีจังอีก
หวยพักผ่อนแน่ได้เฮ้ย
ว่านนี่ไปหาหน่อไม้ ก็ได้จบดีมาขายเมื่อวานนี่
ว่านนี่ได้เอายังมีอยู่บ่ได้ยินนางแพงว่าโตอันได้ยินป้าว่าจะขายอันนอเท่าไดก็
ได้หน่อไม้ หน่อเดียวนั่นได้โลสองขีด
เนาะ ขายเลย
หน่อไม้บ้านอีหลาเอาอีหลามาเห็นสำขาโอ้ย
จักว่าเราขายแล้วบ่จักว่าซั่น
สำขาโอ้ยยาวผู้ที่สองหนึ่ง
เออ
ขาวจกดวกอยู่หน่อไม้ไผ่บ้านบ้านนี้ไปได้หน่อไม้ไผ่ป่าอีสี่หาอัน
ขายเรียบร้อยเลย
ขายเรียบร้อยโลหนึ่งสามสิบพันเขาเมาเขาสะอือนก็ขึ้นก็มาแกงแน่ไปหาผู้เดียวอยู่บ้านห้างไปไปเพาะหากระปุ่นปลาล่อสามพุดลงไปเพราะว่าห้าวคาอยู่
อ ม อืมอืม อืม อืม
ในตะผักหวย แต่ว่าดินทราย
มันเริ่มโป่งแล้วเนาะใหม่นี่
ดินทรายอย่ามาขาวขาวโลเดียวได้อันนอเดียวได้โลสองขีด
ป้าไปฮอดบ้านห้างเมื่อวาน
สะพานบ้านที่สว่างขวามโง่ขวามผู้เดียว
ป้า ป้าคือไปไกลแท้
ไปผู้เดียวไปเลยเลย
เว้ย
ไปผู้เดียวมา จนเที่ยงอย่างไรมา
ไปโรงเรียนอยู่ลูกมานี่ แน่ คือบ่ให้หมู่มาหับซะ
เอาเสือใส่ลูกใส่เสือนะเอาเขา
ให้นางมีมาหับตีไปนำกันตีลูก ฮะ
ไข่อันนี้ก็ได้นี่
โอ้ยโตบ่เสร็จบอกหมู่ให้หมู่มาหับ
อันนี้ก็ไข่เอาสบายดีป้าลุงฮักกะลูกได้เขาก็บอกกินหยอดย่อยเบิดแต่ผู้ไข่ผู้หนาว
เบิ่งแหน่บ่หำ
อ๋อ
อันไข่ก็บ่ได้อันน่ะได้ป้าอันนั้นน่ะ
อย่างเลยเลย
น้องหนึ่งน่ะอื้อ
อื
ไข้แล้วก็กินยาแล้วก็อ่าอ่าบ่ได้มักไห้ใด
อืม
บ่บ่สู้เงาว่าซะซะน้องหนึ่งน่ะงากินหมักเพื่อง หนึ่งหนึ่ง
กินหมกเพื่อง
หนึ่งข้าวบ่ทันกินพาน้องกินหมักเพื่องแหละเบิ่งดู
โอ้ยไปขึ้นหมกเพื่องมาให้น้องกินเพื่องดิบสั่งสมแต่แท้ได้
หำ เบิ่งแน่ บ่กินสุก
ซุกบ่แต่เออซุกตัวนะ
อายา
ก็เลยมันหวาน เอ้
อายา
ยวงหนาพุ่น
ตาตีเท่าไหนอันนี้น่ะ
ข้อสั่นสั่นน่ะ อืม
พูนมึงดูแม่ใหญ่พู
อืมตื่นมานะฮุบมาเลยอืม
ฮุบ
อืมใหญ่ฮุบ
ฮุบไปฮุบมาแหละ
ไปฮุบมา
ได้จ้า แม่ยูริมาแล้ว
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เห็นนะ
<laughs>
เสื้อสายกางเกงนะ
เนี่ยเนี่ย เป็นนั่น
มันยาว
มันยาว มันเป็นนั่นเนี่ยใส่แล้วลากเลยเมื่อคืนนี้ใส่
อืม
อันนี้ก็ตัดแล้วไปไปพอไปเย็บเองผ่อนบอดูดิ
มันเป็นผ้ายืด
เออเป็นผ้ายืดแล้วมันเป็นผ้าแบบสองชั้นแล้วแบรนด์ตรงนี้มันเป็นสองชั้นนะคะ อืม
ตัดพอดีแล้วตัวน่ะ
แต่ อืมตัดพอดีแล้วมีแต่เย็บ
เอาสามตัวน่ะบ่ตัวนี้ตัดแล้ว
เออเอาสามตัว ย่างตัวนี้ตัวนี้ยังทันตัด
แป๊บหนึ่งเด้อสะ เราแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัดให้
โอเค
ตัดขากางเกงเรียบร้อยแล้วจ้าเย็บ
ฮะ
มันไกลบ่
เรียบร้อย บ่าวที่ปัด
มันก็
หรือว่าเขาไปต่อ
ผู้ไปเวมา
บ่เชื่อว่าไกลดอกแต่ว่าอัน
เอ๊ะได้อะไรมาฝากเออ อ้าวเฮ้ย อีหยังอันนี้
แมงขนุนกับแมง อี
<laughs> แม่งขนุนคือได้หลาย <laughs> บ่
ขัวกินไหนได้อยู่นะ
คือได้หลายได้มายอมมาแยม <laughs> ขอบหมกขอบใจหลายๆฮะ
<laughs> แมงเยื้อง สบายดีไหมพี่น้อง
ใช่ฉันจะไปเอา
ลงเห็ด
เออสิจำ
เห็ดหวัดบ่
แม่น
เออนี่ก็สิลงเห็ดหวัดคือกัน
เออ
พอดีเลยสะ
เออพอดีเลย
ลุงที่ก็ลงวัดบ่
แม่น
เธอดื่มกาแฟหรือยัง
ยังแต่ว่าสวยแล้วสวยแล้ว
จิไปดื่มอยู่วัดบ่อยู่วัดนี่ให้ดื่ม
ไปเด้อป้าเมา
จ้า
สบายดีลุงเร็ว สบายดี
โอ้ยไปแต่สั่งเด้
ก้มกราบดู
สบายดีเร็ว
ถ้าถ้าแล่นแข่งกับมันมอยุริเด้อ
เพิ่นแนมเจ้าอะนะ เพิ่นแนมเจ้าอะนะ
สบายดีเร็ว
ถ้าแล่นคำ
สบายดี
แล่นแข่งกับยุริเด้อ
สู่ยุริบ่ได้ดอกยุริใหญ่
เด้อ แล่นแข่งกับยุริเด้อ
ยุริน่ะกล้ามหนักมวย
เขาทรายดิ
สบายดีเร็ว
กล้ามเลยมันมัด
กล้ามกล้ามเป็นหมัดน่ะบุจุดอยู่
เออ
น้อง
โอ้แน่นึง เดี๋ยวเพิ่นเบิ่งเจ้าหะนะ
ขึ้นหนักมวยดิ
แม่ยุริเพิ่นเบิ่งเจ้าหะนะ
อะไร ขึ้นมาขึ้นแนวกันเถอะเฮ้ยเฮ้อ แนะนำใส่เสือให้กันใส่ให้ทาง เฮ้อ
อาจะตาบ่ภาพ
อุ้ยตากระพริบอยู่กับเท่า
เออ
อือกระพริบอยู่กับเท่า
ขอบใจหลายๆเด้อลุงชี
ครับผม
อาหารเช้าที่สนั่น
เอออย่าดุดุดุ
เอ้าอ้าปากเอาเสย
ดูดดูดขึ้นบ่ดูบ่ขึ้นได้เท่า
โอ้
มันมาขนม
ฮะ
มันมาขนมบ่ โอ้ โอ้ เอา
อมมา
หนึ่งแค่จ้านะหนึ่งเอ้าอีหยังอะนะ
เป่า
เป่า <laughs> น้ำลายเขาเบิด
มาสร้างเหตุแท้
เขาให้ดูดไม่ได้ให้เป่า เป่าอยู่ฟูฟูฟูอยู่
<laughs> ลุงที่ไปแล้วไปเฮ็ดเวียกร่วมแล้วพี่น้อง
ลงเห็ดหวัดคือกัน
อืม
ไทยลง
ไอ้นี่
อืม
ลงและเน็ตอ่ะ
ยัง
เออ
อีแม่อีพ่อพากันไปดองแยกทางกันไป
ดองไผ่ม่วงบ่
ฮะ
อีแม่ไปดองหอยม่วงอีพ่อไปชีสว่าง
อ้าวถึกเบิดสอง
อ๋อ
เออ ถึกสองงานเนาะเนาะ
สองงานและอันนี้ก็ของอันนั้นเด้เออคืออับมันเด้
อืม
ตั้งนั้นกับอันนั้นเด้
อืม เฮาผัดปอดเจ็บเจือ
อืม
แสดงว่าเดือนนี้มีแต่งานดองเนาะ
เมื่อวานนี่อีก
เสียเงินอยู่คุมื้อนะเฮ้ย
เดือนนี้ เดือนนี้เป็นพันนะ แต่ดอง
งานดองเนาะ
อุ้ย บ้านนี้เดือนนี้นะนักใส่เงินทั้งบุญทั้งดอง
ทั้งบุญนี่
แม่นแม่น
สิบุญบ้านเฮาอีกเด้
อืมอืมเก็บเพื่อนละสี่ร้อยเนาะ
อืม
อืมก็เสียแล้วเจ้าคอยนะจ่ายแล้ว
เฮาเฮาติดพันสี่พอ
บ่ คุณเก็บว่าจ่ายไม่ได้แน่นี่ฮันอืม
ประธานอีก โอ้ยประธานพระป่าว่าซั่น
บ่
บ่ได้ฮู้จักนะ ขณะบ้านเขาจะจัดให้
บ่
แม่น
คอยนะบ่ฮู้หยังคอย
เปิดมีสามสิบ กว่าคนมา
จักเห็นเห็นขึ้นมาแล้วย่าวะ เขาอยากได้เป็นประธานอยากได้ไผ อัน อยากได้มึงนะจักแล้วบ่จักแล้วเฮ้ยเฮาบ่จักหรอก
อัน เออ
คือว่าเจ้าบ่ได้บอก
เขาเจ้าถามนะ คันเฮาอัน
ยายทอว่าเจ้าว่าได้สัญญากูก็บ่จักแล้วกูก็บ่ได้ว่ากับมึงเราอะ
เออ
อาจารย์กูบ่บอกเขาว่า
คือเฮานี่เขาเจ้าบ่ได้ถามซ้ำเขาเจ้าเอาใส่เลย
อืม เจ้าบ่บอกกันยายทอนะเขาเจ้าบ่ได้มาบอกนำข่อยนะข่อยน่ะบ่ฮู้ยายทอแล้วมาบอก
เออเขาเจ้าก็ถาม คันอันผู้
ยายทอแล้วผัดบ่กล้ารับหั้นนะ
นี่ก็แม่นอะไรเป็นพันเนาะ
อืมเพราะว่ามัน
เงินพันเฮ้ย
บ่กล้ารับหั้นนะมันบ่ได้เว้ากับลูกรับเพราะบ่ได้เว้ากับข่อยหั้นนะ
แมน แมน
มันเขาลอกข่อยตอนนั้นข่อยก็สิโอเคอยู่
เพื่อเฮาทำงานทำหยัง
ว่าบ่ได้เว้า
มันต้องคนมีโอกาสหามจึงได้
เออเราอะ เราเห็นจุข่อยลงทุนหั้นนะเออ
ไปทำงานแมน แมน
นั่นแหละแม่นๆไปไปยัง
จ้าขอบขอบใจหลายๆ รู้สึกหิวข้าวละบัดนี้ เบิ่งต้องหนึ่งไหลจับไก่ <laughs> จับได้บ่เนาะ เอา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  สิเฮ็ดแบบใดบาดนี้ เอา ได้ขวดเอา <laughs> เอาตายคักๆ เอาขวดแกงใส่ไก่ โอ้ยหนึ่งเอ้ย เวียนจับไก่ <laughs> อากาศดีหลายมื้อนี้เนาะ ชมบรรยากาศยามเช้าๆ ชมวิถีชีวิตประจำมื้อประจำวันผู้หนึ่งเฮ็ดแบบหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดแบบหนึ่ง อ่ะ ปานนี้ป้าเม้าสิไปเก็บผักกระโดนกันเนาะ อืมผักกระโดนเลิศพี่น้อง ผักกระโดน สุดยอดเลยผักกระโดน สิเก็บลงวัดก็พี่น้องมันสะออนเนาะ จังหลายคนกิน ถ้ามันแก่นี่มันก็บ่เป็นตากิน ออนซ่อนปะไว้บ่เกิดประโยชน์สิเก็บไปให้หมูกินดีกว่า หมูหลายอยู่วัดผู้ บ่คิดว่าเพิ่นสิหลายปานนี้ได้นี่นะ อ้ามาเบิ่งเพราะว่าเต็มต้นอยู่ เก็บผักกระโดนไปเฮ็ดบุญก่อนบ่ได้ซื้อพอกีบ เอาคลิปนี้จะขอจบไว้สำนี้ก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเม้าได้ทำคลิปอีกเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ที่ชมคลิป พบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย